สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีด้า ทารอท เก้าสิบเก้า ค่ะ วันนี้อยู่กับแม่หมอพีเพียวนะคะ ในการทำนายดวงประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ของชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอเพียวแล้วก็แม่หมอต้าด้วยนะคะชาวราศีมังกรเนี่ยภาพรวมในเดือนนี้นะคะ ดาวเสาร์ยังได้ตำแหน่งเกษตรอยู่นะคะ เกษตรเนี่ยคือไม่ใช่การทำการเกษตรนะคะ มันคือความมั่นคง ความมีเสถียรภาพในตัวเองนะคะ ความมีตัวตน พลังแห่งพละกำลัง แล้วก็เด่นในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินด้วยนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยส่งแรงเอื้อมไปยังดาวพฤหัสนะคะ พฤหัสเป็นเจ้าเรือนสหัชชะอริ คุณเองเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงอาจจะมี connection อะไรใหม่ๆ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในเรื่องของการงานนะคะ หรือการทำมาหากินนั่นเองนะ แต่ก็ระมัดระวังปัญหาด้วยนะคะ เพราะดาวพฤหัสนั้นมาจากเรือนอริ ปัญหาอาจจะมาจากเรื่องของการเข้าสังคมปัญหาเรื่องคนปัญหาความขัดแย้งต่างๆ ที่อาจจะต้องมีมาในสภาวะของการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะและดาวราหูนะคะ ดาวเจ้าเรือนกระดุมพักคือเรื่องของเงินอยู่ในเรือนพันธุนะคะ นับจากมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยาวไปจนถึง กันยายน สองพันห้าร้อย อ่ะขอโทษนะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยาวไปจนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลย เรียกได้ว่าราหูในตำแหน่งนี้นะคะ ได้เทวีโชคในเรือนพันธุ ชาวมังกรเองนะคะ จะมีโชค <coughs> จากเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินครอบครัวนะคะ แต่ราหูอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยจะทำให้ชาวมังกรอาจจะต้องมีเกณฑ์การโยกย้ายที่อยู่ ซ่อมบ้านซ่อมรถบ่อยชีพจรลงเท้านะคะ หรืออยู่ไม่ค่อยจะเป็นที่เป็นทางสักเท่าไหร่นั่นเองค่ะ <coughs> เรามาวิเคราะห์กันในส่วนของเรื่องงานนะคะ เรื่องงานของชาวมังกรเนี่ยคือดาวพระศุกร์นะคะ พระศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนพันธุนะคะ แม้จะได้ตำแหน่งประนะแต่การเงินนั้นยังร่วมดาวการงานนั้นยังสัมพันธ์กับดาวราหูคือเรื่องของการเงิน แสดงว่าชาวราศีมังกรเองนะคะ ในเดือนอมิถุนายนเนี่ยยังมีข่าวดีในเรื่องของงานอยู่นะคะ ตั้งแต่ประมาณวันที่หนึ่งจนถึงประมาณปลายเดือนนะคะ ดาว ดาวอาศุกร์นะคะ อยู่ในเรือนพันธุหนึ่งธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของกงสีกงสีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวนะคะ จะช่วยหนุนในเรื่องของการงานนะคะ ให้ชาวราศีมังกร หรือคุณเองอาจจะใครที่ขายที่ดินหลักทรัพย์บ้านรถนะคะ หรือคุณเองอาจจะต้องใช้รถยวดยานพาหนะในการเดินทางหรือในการทำมาหากินค่อนข้างที่จะเยอะ งานออฟฟิศนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเลขบัญชีเอกสารการเงินอะไรแบบนี้เยอะสักนิดนึงแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะคะ ตลอดตลอดเลยตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ เกณฑ์การงานที่สัมพันธ์กับเรื่องของการเดินทาง Import Export นำเข้าส่งออก หรือเกี่ยวข้องกับธุรกิจครอบครัวกงสีดีมากๆเลยทีเดียวนะคะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เป็นผู้หญิงอาจจะเป็นองค์พระแม่กวนอิมก็ได้ หรือให้ชาวมังกรหาโอกาสไปนุ่งขาวห่มขาวนะคะ หรืออาจจะเดินทางไปไหว้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่แดนไกล ก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานด้วยนะ แต่สิ่งที่ชาวมังกรต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ คือปัญหาในเรื่องของคนนะ อาจจะเป็นเรื่องของหุ้นส่วน อาจจะเป็นเรื่องของคนรัก หรืออาจจะเป็นเรื่องของลูกคงลูกค้าที่อาจจะเจรจาดีลงานอะไรตกลงยากสักนิดนึงนะคะ เหมือนจะมีการเล่นแง่เนาะตกลงอะไรกันค่อนข้างยาก แต่การงานเนี้ยก็ยังถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะ งานค่อนข้างที่จะมีความล้นมือมากๆเลยทีเดียว แต่อาจจะเอาใจเกี่ยวกับเรื่องของคนเนี่ยยากสักนิดหนึ่งนะคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เรียนรู้งานใหม่ๆ หรือลงทุนอะไรใหม่ๆในเรื่องของงานด้วยนะคะ ต่อมานะคะ การเงินของชาวราศีมังกรคือดาวราหูนะคะ ซึ่งราหูเขาย้ายราศีมาอยู่ในเรือนพันธุนะคะ ได้ตำแหน่งเทวีโชค เรียกได้ว่านะคะ การเงินนั้นก็ยังมีหลั่งไหลเข้ามาอยู่นะ แล้วก็ดาวลาภะนะคะ ดาวโชคลาภได้อาอยู่ในเรือนสหัชชะ แม้จะได้ตำแหน่งประ คุณก็จะมีโชคลาภจากเรื่องของการติดต่อ การเดินทาง เพื่อนฝูงอาจจะเอาโชคลาภมาให้นะคะ แต่ว่าดาวโชคลาภที่เป็นประเนี่ย มันอาจจะเป็นโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกินเปอร์เซ็นต์ ซื้อมาขายไป เราอาจจะรับของชิ้นนี้มาขายแล้วกินส่วนต่างนะคะ เป็นงานที่เราอาจจะไม่ได้ลงมือลงทุนทำเองนะคะ และระวังภาษีสังคมสักนิดนึงนะ อาจจะมีเหมือนกับเงินรั่วไหลเกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวเดินทาง กินเที่ยวดื่มอ่าช้อปปิ้งอะไรแบบนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ และดาวการเงินนั้นอยู่ในเรือนพันธุ คุณเองเนี่ยอาจจะมีการได้เงินเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว แต่บางคนอาจจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของรถ ประกันรถ ประกันสุขภาพ เสียเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลพันธุ คุณพ่อคุณแม่ คนในครอบครัว การรีโนเวทซ่อมแซมเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยอะไรแบบนี้นะคะ แต่การเงินนั้นก็จะได้มาจากเรื่องของครอบครัว อย่างเช่น คุณอาจจะถูกหวย มีโชคมีลาภจากเลขที่คุณแม่ อายุคุณแม่ หรือนำเรื่องของหนี้สินที่เกี่ยวข้องกับการอาจจะจ่ายเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลคุณแม่มาลองเสี่ยงโชคดูนะคะ มันก็จะมีโชคมีลาภเข้ามา เพราะดาวราหูนั้นส่งแรงเอื้อมไปถึงดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะ ก็คือคุณเองอ่ะอาจจะมีโชคมีลาภบางคนอาจจะอยากขายที่ขายบ้านขายอสังหาอะไรแบบนี้นะคะ มีลุ้นกันในช่วงประมาณปลายเดือนนั่นเองค่ะ ความรักนะจ๊ะ ความรักของชาวราศีมังกรสำหรับคนโสด ความรักของคุณนะคะ คือดาวจันทร์เนาะ แต่เราใช้ดาวศุกร์ในการดูนะคะ อ่า ความรักอยู่ในเรือนพันธุ คนโสดเนี่ยจะต้องหาแม่สื่อสักนิดนึงนะคะ ต้องหาแม่สื่อ หรืออาจจะต้องพบรักจากครอบครัวแนะนำนะ หรืออาจจะต้องใช้สื่อโซเชียลออนไลน์ แต่คุณเองค่อนข้างที่จะติดครอบครัว และอาจจะมีความรู้สึกสนุกสนานกับการใช้ชีวิตสักนิดนึงนะคะ คนที่มีเข้ามาเนี่ยจะเป็นลักษณะของคนอายุน้อยกว่านะ คนน้อยกว่าจะเป็นวัยเรียนวัยเพิ่งเรียนจบอะไรแบบนี้นะคะ เป็นเด็กๆ เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ใน long term หรือระยะยาวเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่ และตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไปโฟกัสกับในเรื่องของการหางานหาเงิน หรือความสนุกสนานบันเทิงอื่นๆนะคะ จึงทำให้ความรักเนี่ยมันอาจจะมีเข้ามาพูดคุยกัน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ puppy love นะคะ ยังไม่ได้มีความมั่นคงอะไรสักเท่าไหร่ค่ะ ส่วนชาวราศี มังกรนะคะ ที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ดาวศุกร์ยังทำมุมที่ดีอยู่นะคะ แต่ดาวเสาร์นั้นส่งแรงเอื้อมไปถึงดาวอังคารนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องเพื่อนสังคม อาจจะเป็นญาติพี่น้อง หรือเราอาจจะไปทะเลาะกับแฟนอ่าเพื่อนของแฟน เพื่อนของแฟนอาจจะมาทะเลาะกับเรา เราระมัดระวังปัญหาในเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งกันระหว่างเดินทางด้วยนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับคนรักเก่าจะวนลูปเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างจะมีอารมณ์เบื่อเบื่อนอยนอย fail fail กันเยอะสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ระมัดระวังความรักมันจะรักๆเลิกๆ ไม่ค่อยจะมีความเสถียรสักเท่าไหร่ เนื่องจากดาวประจำตัวเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับดาวสหัชชะบางทีมันอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของสังคม เรื่องเพื่อน เรื่องคนรอบข้างรอบตัว หรือนิสัยทัศนคติอะไรการที่เคยดีมาก่อนหน้านี้มันมันกลับเหมือนกับสวนทางกัน รวมถึงเรื่องของระยะเวลาด้วยนะคะ บางคนอาจจะทำงานส่วนเวลาการไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ ระมัดระวังแฟนนะคะ จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายและมีเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องของความรักมารบกวนนะ บางทีอาจจะเป็นคนรักเก่าของแฟนคุณกลับมา คนรักเก่าของคุณกลับมา และระวังในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าและคนรักของคุณมีเกณฑ์ที่จะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ในเดือนนี้มันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาในเรื่องของระยะห่างในความสัมพันธ์ ปัญหาในเรื่องของการอ่าคนรักของคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่สนใจเขาหรือเขาอาจจะรู้สึกว่า อ่าเราห่างกันมีช่องว่างอะไรแบบนี้นะคะ บางทีอาจจะต้องหากิจกรรมอะไรทำร่วมกันสนอกสนใจกันมากขึ้นนะคะ และการทำบุญเนี่ยบริจาคเกี่ยวข้องกับเรื่องของโลงศพผ้าห่อศพนะคะ หรือการขอขมากรรมในเรื่องของความรักนะ ก็จะช่วยลดทอนวิบากกรรมได้ เพราะไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้มันหมายถึงการมีวิบากกรรมหรือมีเจ้าของเก่าติดตัวมาในเรื่องของความรักด้วยนะ มันทำให้คุณอาจจะ มีความสะดุดติดขัดแล้วก็ไม่ราบรื่นในความรักแบบแปลกๆก็ว่าได้นะคะ ดวงในในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องอดทนประคับประคองกันในเรื่องของความรักสักนิดนึงเนาะถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลึกซึ้งเนี่ยถือว่าโอเคนะแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ของคนที่แต่งงานมีครอบครัวมันมีเกณฑ์ที่จะอกหักรักคุดอ่าเลิกลาหรือมีเกณฑ์แตกหักในความสัมพันธ์ได้เนื่องจากเรื่องของมือที่สามนั่นเองนะคะ คนที่เป็นม่ายร้างนะชาวราศีมังกรคนที่เป็นม่ายร้างเคยอกหักแต่งงานหย่าร้างมาก่อนถ้าเจอคนแบบนี้ถือว่าโอเคยังพอคบได้อยู่นะคะหรือแต่มันต้องระมัดระวังปัญหาเก่าๆคนเก่าๆกลับมาปัญหาความรักที่ถือได้ว่ายังไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่นะคะ และเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะสุขภาพของชาวราศีมังกรเองเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับข้อโดยเฉพาะข้อขาข้อเข่าและเกี่ยวข้องกับเรื่องของสะบักนะคะช่วงหลังช่วงคอบ่าไหล่อาการปวดเมื่อยนะคะใครที่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องของวิญญาณเด็กวิญญาณแท้งเลี้ยงกุมารทุกรูปแบบไปทำบุญด้วยนะคะเพราะบางทีเนี่ยสิ่งที่คุณเป็นมันมาจากโรคเวรโรคกรรมหรือสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นได้นะคะและเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพจิตด้วยค่อนข้างจะหงอยเหงาเศร้าซึมนะคะรวมถึงสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับโรคประจำตัวเก่าๆและสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องปากช่องฟันระวังสัตว์เลี้ยงบุตรบริวารเจ็บป่วยด้วยนะคะ โชคลาภกันบ้างจ้า โชคลาภของชาวราศีมังกรนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะดาวราหูยังส่งแรงถึงดาวเสาร์อยู่นะแม่หมอเน้นนะคะถ้าจะเสี่ยงโชคก็เป็นเลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณแม่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นในช่วงประมาณสักเดือนกรกฎาน่าจะมีโชคมากกว่านะเพราะที่เห็นเนี่ยมันเหมือนมันจะมีเกณฑ์ที่จะถ้าสายเสี่ยงโชคนะคะอาจจะเฉียดไปเฉียดมาสักนิดนึงนะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีโชคในเรื่องของการตัดความสัมพันธ์บางอย่างทิ้งไปบางคนที่ไม่ใช่ตัดเพื่อนบางคนทิ้งไปตัดความรักที่ไม่ใช่ทิ้งไปหรือบางคนมีเกณฑ์ที่จะผ่านเรื่องแย่ๆนะคะอาจจะมีความทุกข์ใจในบางอย่างในเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่คุณอาจจะมีความสุขมากขึ้นทำใจได้มากขึ้นแล้วก็ปิดหูปิดตากับบางเรื่องก็อาจจะเป็นโชคลาภหรือสิ่งที่ดีในชีวิตคุณนั่นเองนะคะและยังมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ดินหลักทรัพย์ด้วยแต่อาจจะเป็นโชคที่มาจากทุกขลาภสักนิดนึงเช่นได้โชคแล้วอาจจะเจ็บป่วยได้โชคแล้วอาจจะมีปัญหากับเรื่องของคนรักนะคะแนะนำในเดือนนี้ให้ทำบุญบ่อยๆนะคะชาวราศีมังกรทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคอวัยวะในร่างกายนะคะหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ป่วยก็ได้นะคะที่เขามีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยและทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของมูลนิธิเกี่ยวข้องกับสายตานะคะก็จะช่วยหนุนดวงในเรื่องของโชคลาภหรือสิ่งที่ติดติดขัดขัดนะคะให้ มีมากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงนะคะของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าการทำนายของแม่หมอนั้นนะคะทำนายแบบกว้างๆเราไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งฉะนั้นเราอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แนะนำให้เป็นการเช็คดวงส่วนตัวสามารถที่จะทักช่องแชท inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ